สีสีสิทธิภาพรวรวิเศษอติเลกเตโช ชัยมังคลังตะโตโหโลมังสุขังพลัง ในสมัยก่อนวิถีสังคมไทยในสมัยก่อนนะผู้ชายจะได้บวชพอบวชในวัดก็จะมีการศึกษาเล่าเรียนก็ต้องได้เรียนพวกอักษรขอมอักษรธรรมอักษรไทยพวกนี้เขาก็จะได้เรียนได้ศึกษาแล้วก็เขาก็จะได้จารครูบาอาจารย์ในวัดที่เป็นพระก็จะสอนสอนจารสอนจารคัมภีร์ใบลานทำคัมภีร์ใบลานเพราะเขามีความเชื่อว่าการสร้างอักขระหนึ่งตัวได้บุญได้อานิสงส์เท่ากับการสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์ ผู้หญิงไม่ได้บวชไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เรียนศึกษาเล่าเรียนจะทำยังไงล่ะจะได้บุญกับผู้ชายเขาเรียกว่าความปรารถนาแห่งสตรีเพศเอางานฝีมือนี่แหละโดยการทอผ้าบางคนก็จะเป็นเทคนิคของการเย็บการปักการถักการร้อยเขาก็จะเอาไปถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อใช้ในการห่อคัมภีร์ใบลาน
คัมภีร์ใบลานถือเป็นเอกสารสำคัญในด้านการจดบันทึกเรื่องราวสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นของผู้คนในสมัยก่อนค่ะ สถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสาน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้มีการเก็บรวบรวมคัมภีร์ใบลาน และก่อตั้งกลุ่มงานอนุรักษ์เอกสารโบราณขึ้น เพื่อเก็บรักษาคัมภีร์ใบลานที่ได้มาจากแหล่งต่างๆทั้งภาคอีสาน โดยเฉพาะในจังหวัดมหาสารคาม
เหตุผลที่ทำไมเราจึงต้องอนุรักษ์หรือว่าเก็บรักษาคัมภีร์ใบลานหรือว่าเอกสารโบราณต่างๆไว้เพราะว่าเอกสารพวกนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นต้น ในการศึกษาประวัติศาสตร์ หลังจากที่เราทำการอนุรักษ์แล้วเราก็จะมีการนำคัดเลือกตัวเอกสารออกมาปริวัตินะครับคำว่าปริวัติก็คือการถ่ายถ่ายถอดจากตัวอักษรโบราณมาเป็นอักษรไทยในปัจจุบันเช่นที่เราเรามีมาแล้วก็จะเป็นพวกตำรายาตำราโหราศาสตร์ตำราสู่ขวัญนิทานต่างๆนะครับที่ที่เราปริวัติออกมาตัวนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจในในเรื่องนั้นๆนะครับอย่างเช่นคณะแพทย์เขาก็จะมาสนใจเรื่องของตำรายา
เราปฏิวัติแล้วก็รวบรวมเป็นงานวิจัยได้ทั้งหมด สี่ เล่ม แล้วก็ล่าสุดมีการนำเสนอเอาผลงานไปนำเสนองานวิจัยที่มหกรรมการแพทย์แผนไทย ก็ได้รางวัลมา ก็คือเนี่ยค่ะได้เป็นงานวิจัยเป็นรูปเล่มจากใบลาน ในส่วนของการปริวัติหรือการนำไปใช้เนี่ยจะเป็นวิชาเลือกที่สอนในรายวิชาตำรายาในเอกสารโบราณ ซึ่งในรายวิชานี้ก็จะสอนในเรื่องของเอกสารที่มันเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะเกี่ยวกับการรักษาแบบแผนโบราณ แล้วก็ตัวยาต่างๆ เน้นการใช้สมุนไพรในการรักษาโรค ภูมิใจที่ได้อนุรักษ์แบบเออภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานนะ มันไม่น่าจะสูญหายไป สิ่งที่ได้คือหนึ่งภูมิใจแหละว่าเออ เราอ่านใบลานได้แล้ว <laughs> นิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับเก่ง คืออ่านอ่านตัวพื้นฐานได้ว่ามันคืออะไร เออ ตัวนี้ตัวยาอะไร รู้สึกว่าดีใจที่แบบได้เอาตำรับยาแผนโบราณสมัยก่อนมาให้เด็กสมัยนี้ได้เรียนรู้ ได้เอาส่วนหนึ่งมาถ่ายทอดเป็นปัจจุบัน
นอกจากความรู้เรื่องตำรายาที่ได้รับการถ่ายทอดผ่านการเรียนการสอนแล้ว ยังมีเรื่องของภาษาตัวอักษรต่างๆในคัมภีร์ใบลานที่ถูกนำมาปรับใช้ประกอบการเรียนการสอนด้วย
สำหรับของคณะมนุษย์ก็มีรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับอักษรโบราณโดยเฉพาะในหลักสูตรภาษาไทยและก็หลักสูตรภาษาและวัฒนธรรมลาวนะครับที่มีการศึกษาเกี่ยวกับเอกสารโบราณพวกนี้ถ้าเปรียบเทียบทุกวันนี้คัมภีร์ใบลานก็คล้ายๆ Google ที่เป็นแหล่งรวมความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอยู่ตรงนั้นมันจึงเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญที่เราจะจำเป็นจะต้องอนุรักษ์และสืบทอดไว้